นี่นะฮะ FC ก็มีเซรั่มบำรุงผิวหน้านะครับ แล้วก็ไอ กาแฟ ปรุงสำเร็จนะครับเนาะไม่มีน้ำตาลนะครับ PT Coffee นะฮะ FC นะครับ
กล้องนะ กล้องนะเขาเอากล้องกาแฟที่เป็นรูปแบบนี้ แล้วก็เอากล้องที่ เดี๋ยวฉันก็คิดภาพเดี๋ยวว่าจะเอ๊ะแต่ว่าเอากล้องอย่างไร
เขียนเป็นตัวอย่างนะเดี๋ยวผมเขียน เป็นตัวอย่าง
เขียนตัวอย่าง
ปากกาใช่ปากกา
ฮะ ฮะ ไม่เป็นไรแค่เฉพาะวงหัวใจเนี่ย ถ้าเรามีอยู่เราใช้แบบเยอะเลยลูก
เสื้อ
ซักไปเรียบร้อยแล้วเก็บไปแล้ว
ซักปะ
เดี๋ยวเพิ่งเขียน
จำไม่ได้ผม
กระดาษสีที่เป็นคล้ายๆ
โอ้ยกระดาษ
ตบมืออีกแล้ว
อาบน้ำเนี่ย
อันนี้ต้นพลาสติกโอ้โห
สวยนะต้นอะไรนะ
มันเป็นต้นพลาสติก <laughs> เหมือนของแท้นะ
ปลูกต้นรักลุงพลป้าแตนปลูกต้นรักที่นี่วังเยี่ยมว่ะ
โอ้ตะวันพัดแล้วนะครับโน่นพัดตามกระแสลมแล้วนะครับ ส่วนของคุณลุงนะครับก็จับ ดอกไม้นะครับ ต้นไม้บริบทนี่ ดอกไม้บริบท
เดี๋ยวขึ้นเลย ดอกขึ้นเลย
ต้นแดดต้นฝน ต้นทุก
ไม่ทนฝนครับ ไม่โดนฝนบ่ ห้ามโดนฝน สีทนได้
สีมันจะ ความชื้น เดี๋ยวมันทำเหมือนของจริง
สการเรนะชยชยปาริจิตนคราชมหาลาภังปสิทธิเมนะมะนาโหอริยเมตโยโพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
กี่ชุดนี่รำพี่
นะ
รำสามชุดเหรอ
เออ อันนี้ของต่างหาก
อ่ะ
มี
มีอะไร
จำปาดงมีจำปาดง
อืม
โสระศรี
อืม
ห้วยน้ำเที่ยง
อืม
สาม หมู่บ้าน
วันนี้ก็จะมีรำสามชุดนะฮะก็สามหมู่บ้านนะครับ
สามสีสามชุด
สามสีนะ
FC จ้างรำ FC เสื้อสีม่วงอ่ะ
10 นิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้า องค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือ10 นิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกศาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตหานขอบนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาผู้พร้อมดอกพำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงฐานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทางกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อยลูกหลานผู้สิลำลงขอให้หงหงใจ โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยองขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 